38 ครับ ข้อได้ถูกต้อง choice แรกบอกว่าไมโครพลาสมามีผนังเซลล์ที่ประกอบไปด้วยเพปทิโดไกลแคนไมโครพลาสมาครับให้รู้ไว้ครับว่าพวกนี้เนี่ยเป็นพวกที่ไม่มีผนังเซลล์นะครับเป็นพวก Prokaryote เนี่ยที่ไม่มีผนังเซลล์นะตรงนี้รู้ไว้นะครับไมโครพลาสมานะครับบางกลุ่มเนี่ยเป็นสาเหตุของโรคปอดบวมนะตัวพวกนี้ครับจะไม่มีสิ่งที่เรียกว่าผนังเซลล์อยู่ครับตรงนี้ถือว่าผิดเลยนะ โอเคนะครับไมโครพลาสมาเนี่ยจัดว่าเป็นพวก Prokaryote นะแต่เป็น Prokaryote ที่ไม่มีผนังเซลล์ครับ ต่อมาครับ choice 2 อาร์เคียมีการสังเคราะห์พลังงานจากไฮโดรเจนออกซิเดชัน โอเคครับไฮโดรเจนออกซิเดชันเนี่ยในม.ปลายเราอาจจะไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่ครับแต่ว่ามันคือการสร้างพลังงานเนี่ยครับผ่านการออกซิไดซ์นะตัวก๊าซไฮโดรเจนครับอันนี้เนี่ยจะใส่เอนไซม์ไฮโดรจีเนสครับ พวกที่เป็นพวกอาร์เคียหรือว่าแบคทีเรียบางกลุ่มเนี่ยมีความสามารถนะครับในการออกซิไดซ์ก๊าซไฮโดรเจนแล้วก็สร้างเป็นพลังงานออกมาจริงครับอันนี้ถือว่าถูกนะ แต่ว่าตรงนี้ครับเป็นรายละเอียดที่ม.ปลายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่ครับข้อนี้หลักๆเนี่ยน่าจะต้องให้เราตัด choice ครับ3กับ4ให้ได้แล้วค่อยมาเลือกตอบข้อ2ครับบางทีเนี่ยความรู้ในข้อ2นะครับอาจจะไม่ค่อยได้มีการระบุไว้ในม.ปลายเท่าไหร่นะเรามาดู choice 3 choice 4ครับว่าผิดยังไง choice 3ครับบอกว่า E. coli และ Lactobacillus เป็นแบคทีเรียแกรมลบที่พบได้ในลำไส้แบคทีเรียแกรมลบครับตัวของ E. coli กับ Lactobacillus เนี่ยใช่แบคทีเรียแกรมลบหรือเปล่าครับมาดูที่แผนผังตรงนี้ครับแผนผังตรงนี้เนี่ยสรุปนะพวกที่อยู่ในอาณาจักรแบคทีเรียให้ครับเวลาเราแบ่งนะครับแกรมบวกกับแกรมลบเนี่ยก็แบ่งจากตัวเพปทิโดไกลแคนนะทั้งคู่มีที่ผนังเซลล์นะครับมีเพปทิโดไกลแคนทั้งคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นแกรมบวกหรือแกรมลบนะแต่ว่าความหนาจะแตกต่างกันครับถ้าเกิดว่าที่ผนังเซลล์เนี่ยมีเพปทิโดไกลแคนหนาก็จะเป็นแบคทีเรียแกรมบวกถ้าเกิดว่าผนังเซลล์ครับมีเพปทิโดไกลแคนบางเนี่ยครับก็จะเป็นแบคทีเรียแกรมลบครับโอเคนะครับเวลาย้อมสีแกรมเนี่ยก็จะให้ผลที่แตกต่างกันไปครับ ตรงนี้ก็เอาไปจำกันดูนะครับว่ามีกลุ่มไหนบ้างนะที่เป็นแกรมบวกกลุ่มไหนบ้างที่เป็นแกรมลบนะครับตรงนี้ในม.ปลายเราเนี่ยครับควรจะจำได้ประมาณนี้นะสำหรับข้อนี้ครับข้อนี้เนี่ยเขาถามถึงอะไรครับถามถึงตัวแลคโตบาซิลัสใช่ไหมกับอีกตัวนึงครับก็คือตัว E. coli ครับ E. coli เนี่ยครับใน choice เนี่ย ตัว E ตรงนี้ครับตัว E ตรงนี้เป็นชื่อ genus นะตัว E ที่เป็นชื่อ genus ตรงนี้ครับเป็นตัวย่อของตัว Escherichia นะครับตรงนี้นะอันนี้นะครับเป็นตัวย่อนี้สามารถเขียนเป็นตัว E ได้ครับโอเคไหมอันนี้ให้รู้ไว้นะครับว่า E. coli เนี่ยชื่อเต็มก็คือ Escherichia coli นะครับคือชื่อนี้นะอันนี้คือชื่อ genus ของมันครับ จากตรงนี้ครับ E. coli เนี่ยจัดอยู่ใน genus Escherichia ดังนั้น E. coli ครับเป็นแกรมลบอันนี้ถูกต้องนะครับ E. coli เป็นแกรมลบครับ Escherichia coli เนี่ยเป็นแบคทีเรียแกรมลบจริงแต่ว่า Lactobacillus เป็นไงครับ Lactobacillus เนี่ยพวก genus Lactobacillus ครับเป็นพวกแกรมบวกนะดังนั้นครับข้อนี้ก็ถือว่าผิดเหมือนกันครับมาผิดตรงนี้นะครับ Lactobacillus เนี่ยเป็นแกรมบวกนะ อันนี้ก็เป็นความจำเป็นนะครับที่เราควรจะจำแผนผังตรงนี้ได้นะครับลองไปทวนกันดูนะว่าอะไรเป็นแกรมบวกอะไรเป็นแกรมลบบ้างนะครับอันนี้คือส่วนที่ม.ปลายเราเนี่ยควรจะจำได้นะ โอเคครับมาดูต่อ choice 4ครับ choice 4บอกว่าไซยาโนแบคทีเรียใช้ไฟโคบิลินในการสังเคราะห์ด้วยแสงแทนคลอโรฟิลล์ ตัวไซยาโนแบคทีเรียครับพวกนี้เนี่ยมันมีไฟโคบิลินจริงนะครับแล้วไฟโคบิลินเนี่ยก็มีบทบาทในเรื่องการสังเคราะห์แสงด้วยครับแต่ไม่ใช่ว่ามีไฟโคบิลินแล้วมันจะไม่มีความเกี่ยวข้องเนี่ยการใช้คลอโรฟิลเลยนะตัวมันเองก็มีคลอโรฟิลครับไซยาโนแบคทีเรียเนี่ยมันก็มีคลอโรฟิลเหมือนกันครับเห็นไหมเป็นสีเขียวอย่างเงี้ยครับมันมีคลอโรฟิลด้วยครับแล้วคลอโรฟิลเนี่ยก็เป็นตัวหลักที่เกี่ยวข้องการสังเคราะห์ด้วยแสงเช่นกันครับถึงแม้ว่าจะมีไฟโคบิลินนะครับก็ไม่ใช่ว่าตัวมันเองจะไม่มีคลอโรฟิลเอาไว้สังเคราะห์แสงนะตัวนี้ก็ยังถือว่าเป็นตัวหลักที่ช่วยในการสังเคราะห์แสงของมันอยู่ครับดังนั้นอันนี้ก็ถือว่าผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าเอาไฟโคบิลินเนี่ยมาใช้แทนนะครับไม่ใช่เอามาใช้แทนคลอโรฟิลนะก็ยังมีการใช้คลอโรฟิลอยู่ครับ โอเคนะครับจะเห็นว่า3กับ4เนี่ยอันนี้ก็ผิดชัดเจนครับก็ตอบข้อ2ได้เลยครับ